เหนื่อยแล้วเนอะ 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 เหนื่อยแล้วไม่เห็นคุยเลย เงียบปิดเลย นี่เงียบปิดเลย เหนื่อยแล้วเนอะจะนอนเนอะ เฮ้ย คุยกับแม่เปล่าคุยกับแม่ไหมคุยกับแม่ไหม เฮ้ยแม่เนอะ เออ เฮ้ย อยากลุกแล้วเนี่ยอยากลุกแล้วเหรอ ฮะ อยากลุกแล้วเนี่ยร้อนเนี่ยลูก มันร้อนเนี่ย ร้อนเหรอ ร้อนแน่ ร้อนแน่ วันนี้ออกกำลังกายยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ออกกำลังกายยังวะ ฮะ ออกกำลังกายก่อนเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วัดเถอะขา หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ยเหนื่อยแล้วทำหน้าเลยเนี่ยทำหน้าคนเหนื่อยเลยอารมณ์เสียแล้ว เนอะ อารมณ์เสียแล้วเนอะ คนอยากลุกแล้วเนอะไม่อุ้มสักทีเนอะ คนอยากอุ้มแล้ว เออ ลุกยัง จะลุกยัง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  จะลุกยัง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  เออเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวมีโมโหเนอะ เดี๋ยวมีโมโหเว้ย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  เดี๋ยวมีโมโหเนอะ
ทำให้มันยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็วหนูยิ้มหน่อยเร็ว เฮ้ยผมบอกให้ยิ้มไม่ได้ให้ร้องไห้ ให้ยิ้มไม่ได้ให้ร้องไห้ อยากลุกแล้ว นอนหน่อย